ซื้อหยัง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นุ้ยก็พามาย่าง
ซื้อของบ่ สบู่ซื้อบ่
บิ๊กซีเด้อค่ะ บ่ เรามีครบแล้วเดะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะพามาชมสินค้าในบิ๊กซีค่ะ
อืม
มาเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ค่ะ อ่า เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือขนมค่ะ ขนมกล้วยเค้ก กล่องละสามสิบบาท
อืมสามสิบบาท
ค่ะ ก็บ่แพงค่ะ
อืม
ถูก
อืม
เราซื้อยกแพ็กไปมันสิบ่แพงค่ะ มันสิราคาถูกถูก
แม่นอยู่เก้าสิบห้าบาท
เนาะ อืม
อืม
ค่ะ
โอรีโอ
พวกขนมนมเนย
อ๋อมันเป็นแพ็ค
เขาขาย เขาเจ้าขายยกแพ็กเลยเดะ
จ้ะห้าสิบสี่บาท
แม่น ห้าสิบสี่บาทค่ะ
อืม
บ่ค่อยแพงปานใด ถ้าซื้อแบบนี้ไปมันจะคุ้มค่ะ
อืม
เราซื้อไปกิน
อันนี้อย่างที่สามสิบห้าบาทวะ
อืม สามสิบห้าบาท
ก็ซื้อไปกินอันนึงดู
อืม
อืมซื้อไปกินเจ๊บ่เอาบ่
อือ เราจักสิเอาหยังล่ะ
เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อืม
เขาว่าเดี๋ยวลองไปชิมดู
พา พาเพิ่นชมไปเรื่อยเรื่อย ชมสินค้าไปเรื่อยเรื่อย บางครั้งมีแต่ของกินทั้งนั้นค่ะ
อืม
มีแต่ขนม ขนมนมเนย อันนี้ก็สิบห้าบาท พวกเจลลี่น้ำผลไม้ค่ะ พวกนี้
อืม
ไป
น้องมาบล็อกให้มาอีก
มาเรา
เดี๋ยวจะไปดูอะไร
คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
วัดจันทร์
อืม คนหลายคัก เออ เบิ่งคิว คนหลาย
เจ๊มันคืออะไรวะครีม
เออ แม่นแม่นครีมอันนั้นน่ะ ครีมไอ้ Nivea แม่น
ครีมทาผิวเหรอ
ครีมทาผิว พวก Nivea
อันนี้คือแพงกว่าวัสลินของสองร้อยแปดสิบเก้า
อืม เราซื้อ
สองแปดเก้า
อืม เราซื้อไปอยู่ เราว่ามัน แต่ว่า
กิน กินอะไรหอมเจ๊ว่ะ
ต ต้องเบิ่งกลิ่นเอา เบิ่งอะ นี่ ๆ อันนี้ก็ใช้ดีเดะนี่
ไหน
นี่ไกอีเน่ เราก็ใช้กับตัวนี้เออ
รสมะนาวเราใช้อยู่
อืม เราใช้สีแดง
เอามาสีเหลือง
อืม
เอาก่อนเบิ่งไว้ก่อน
อืม
เอ้าคือมันจั่งซี้วะอันนี้ร้อยสี่สิบเก้านี่ร้อยสามเก้าหมายความว่าจั่งใดอ๋อคนละสูตรอันนี้หนึ่งร้อยบริหนึ่งร้อยปริมาณหนึ่งร้อยปริมาณอ๋อหนึ่งร้อยเหมือนกันมันมันแตกต่างกันจั่งใดเจ๊
สิ อันหนึ่งมันสิแบบ
เออ
มันสิดีขึ้นกว่าเก่า อันนี้มันสิดีขึ้นกว่าเก่าบ่
อันนี้ร้อยสี่สิบเก้า
อัน โอ้ อันนี้สิดีขึ้นกว่าเก่า
อืม
อันนี้มันรุ่นเก่า
เดี๋ยวเราเราจดไว้
อันนี้มันรุ่นใหม่ อืม เบิ่งค่ะ เบิ่งสินค้าบิ๊กซี
อันนี้ร้อยสี่สิบเก้า
อืม
มันต่างกันจั่งใดวะยังบ่เข้าใจคือกัน
อืม
มันก็มีวิตามินซีคือกัน
ตัวนี้มันอาจสิเพิ่ม เพิ่มอิหยังมาสักอย่างหนึ่งอะ เราว่า อืม อันนี้มันอาจสิเพิ่มพวก ครีมแบบ
วิตามินซีซูเปอร์มี
ก เออ เห็นบ่มันเพิ่มมา
วิตามินซีก็เหมือนกัน
อืม
ช่วยบำรุงผิวอย่างไรมันมีสองแบบ
อืม
ไปไปเบิ่งต่อนั่นได้เป็นกระปุกนั่นน่ะ
เออ แต่ว่าถ้าว่าแบบใช้กระปุกอะมันสิคุ้มกว่ากัน เออ
อันนี้สามร้อยยี่สิบเก้า
อืม เราใช้กระปุกมันสิคุ้มกว่ากัน
อืมสามร้อยยี่สิบเก้าเจ๊ว่าเจ๊ใช้อะไร
เราใช้ เราใช้ เราสิ เราสิใช้พวกสีแดง
สีแดง
อืม อันนี้สีชมพู
สามร้อยยี่สิบเก้าครีม
อืม
บ่แม่นเจ๊เขาสิไปสืบราคาหรือหยัง
อืม
คือว่าเขาสิไปซื้อแถวใดเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน
หือ เท่าใด อืม อือ ๆ
ว่าบิ๊กซีกับโลตัสกับแมคโครมันสิถูกกว่า
อ๋อ
อืมมันสิเบิ่ง
นี่ค่ะ พามาเลาะห้างเย็น ๆ ค่ะ ค่ะ นุ้ยก็ได้เดินทางมาถึงห้องแล้วเด้อค่ะ ทั้งเมื่อยทั้งร้อนค่ะ ก็เลยว่ากลับมาปิดคลิปอยู่ห้องค่ะ ตอนนี้ก็ฟ้ามืดมาฝนกำลังสิตกค่ะ ฟ้าดำมาเลยค่ะ สงสัยฝนจะตกอะค่ะ ซั้นนุ้ยก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ ถูกใจจั่งใดนุ้ยก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องสาวนุ้ยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนุ้ยมีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ สาวนุ้ยก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย